คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว มากันที่เรื่องจากเมลก่อน
ครับผม
เชิญ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคุณอุ๋งอิง
คุณอุ๋งอิง
ครับคุณอุ๋งอิงมาพร้อมกับชื่อเรื่องว่าโทสะ
โทสะแปลว่าโกรธ
ใช่ครับ
โมโห
ใช่ครับเครียดแค้นหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ
เออเออเออ
คือเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสักประมาณถอยกลับไปเลยครับยาวๆเลยประมาณ20กว่าปีที่แล้ว
อืม
ฮะเป็นช่วงที่ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับคุณลุงของคุณอุ๋งอิง
ครับ
ครับคุณลุงของคุณอุ๋งอิงเนี่ยชื่อว่าคุณลุงพบ
อืม
ฮะคุณลุงพบเนี่ยเป็นคนอีสานครับเดิมทีเขาเป็นคนอีสาน
อืม
ที่ไปแต่งงานแล้วก็ตั้งรกรากสร้างครอบครัวอยู่ที่จังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ครับ
ครับ อืม
แล้วก็อาชีพของครอบครัวเขาเนี่ยอาชีพของคุณลุงพบเนี่ยเขาเป็นชาวประมง
อืม
ฮะเขาก็จะมีเรืออยู่ลำหนึ่งฮะเป็นเรือประมงลำขนาดกลาง
ครับ
ก็ลูกเรือก็ประมาณ7คนอะไรประมาณนี้ครับเวลาเขาออกเรือเนี่ยเขาก็จะออกกันเป็นวันๆนะฮะ
อืม
แล้วก็คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งฮะที่ ออกเรือไปเนี่ย ลุงพบเนี่ยเขาจะได้ปลาได้อะไรพวกนี้ฮะกลับมาค่อนข้างเยอะ
อืม
ทุกคนเขาก็ขนานนามว่าโอ้โห คุณลุงพบในคนเนี้ยเขาเก่งมากครับเขาเดินเรือเก่งมาก
อืม
แล้วเขาก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยมาตลอดคงเส้นคงวามาตลอด
ครับ
มีชื่อมีเสียงในร่างในด้านการเดินเรือ
อืม
ฮะแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงสัก20กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงเศรษฐกิจ
อืม
ตกต่ำฮะ
อืม
เป็นช่วงที่ย่ำแย่ คุณลุงพบเขาก็ออกเรือเนี่ย เอาปลากลับมา
อืม
คือทุกอย่างมันแพงขึ้นหมดปลาก็ขายไม่ค่อยออก
ครับ
แล้ว มาขอโทษครับพอมาถึงวันที่เขาจะต้องจ่ายเงิน
อืม ครับ
ให้กับลูกเรือครับ มันก็ กำลังของเขามันก็ลดลงลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆ
อืมอืม
แล้ว ลูกเรือเนี่ยก็เริ่มที่จะแบบว่า ไปละ
ครับ
ไปครับทีละคนทีละคนลุงพบก็เกิดความเครียดขึ้นมาตอนเนี้ย เหลือลูกเรืออยู่กับเขาแค่คนเดียวครับ
อืม
ทุกอย่างตอนนี้เขาเริ่มเป็นหนี้เขาเริ่มเครียดแล้วอะครับ
ไม่ดีแล้วนี่ไม่ดีอืม
ใช่ แล้ว เรือของเขาเนี่ยก็เริ่มมีปัญหา
ครับ
แต่เขาก็ยังต้องฝืนที่จะเอาออกไปเพื่อที่จะหาเงินนะครับหาเรือไอหาปลาเนี่ย
อืม
ครั้งนั้นเนี่ยคุณลุงพบออกไปใช้เวลานานมากครับ
ครับ
ออกไปแบบ2-3 วันเลยไป
อืม
นี่ไปทิ้งอวนไปอะไรเสร็จ
ครับ
แต่กลับมาด้วยตัวเปล่า
อืม
<laughs> เขากลับมาตัวเปล่าครับ
อืม
อวนที่เขาวางเอาไว้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะกลับไปเอาปลาได้ทัน
ครับ
เพราะว่าเรือของเขาเนี่ยมันมีปัญหาเครื่องก็มีปัญหานู่นนี่นั่น
อืม
ถึงเอากลับมาได้เครื่องทำน้ำแข็งก็เสียอีก ทำให้ปลาที่เขาเก็บมาเนี่ยมีอาการแบบเน่าบ้างเสียบ้างเอากลับมาก็ขายไม่ออกบ้าง
อืม
ก็ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ครับ
ครับ
และครั้งนี้มันเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้ออกเรือฮะเพราะว่าเรือของเขาเนี่ยมันไม่ไหวแล้ว
อืม
มันพัง คุณลุงพบก็เครียดมากแล้วก็เหมือนกับบันดาลโทสะทุกสิ่งทุกอย่างฮะโทษฟ้าโทษดิน
อืม
โทษ โชคชะตาทุกอย่าง
ครับ
จนลูกเรือเขาก็ต้องไปอะครับ
โทษทุกอย่างยกเว้น ตัวเอง
อืม ใช่ครับอันนั้นก็
<chuckles>
มันก็ไม่แน่ใจครับเพราะว่ามันด้วยพิษเศรษฐกิจด้วยครับเขาพยายามเต็มที่แล้วผมอันนี้ผมก็เข้าใจเขานะ
เออ เออเออ เออเออ อืม
แล้วก็ ตัวลูกเรือเนี่ยก็บายแล้วครับไปตอนนี้เหลือแค่ลุงพบเพียงคนเดียว
อือหือ
เขาก็
คนเดียวมันหาปลาไม่ได้นะ
ใช่ครับแต่เขาก็ยังพยายามที่จะออกเรือแต่เรือมันออกไม่ได้แล้ว
อืม อืม
วันนั้นเนี่ยเขากำลังซ่อมเรืออยู่ครับเหมือนกำลังซ่อมอยู่แล้วอยู่ดีๆเขาก็ โกรธโมโหอะไรก็ไม่รู้ฮะ
อืม
เอาเลื่อยไปตัด เสาที่อยู่ด้านหน้าเรือครับลองนึกภาพ
อ่าเสาเสา
เขาเรียกว่าเสาอะไรกิ่งไม่แน่ใจ
เสาแม่ย่านางอะนะเออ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 
ใช่ครับที่มีผ้าผูกฮะเขาไปตัดทิ้งเลย
หัวเรือเลยนะเออ
ใช่ครับเหมือนกับว่าเขาโมโหแล้วเขาแบบบันดาลโทสะใส่เรือแล้วฮะตอนเนี้ยคือเรือมันก็พังแล้วมันไปไม่ได้แล้ว
เออเออ ครับ
ภรรยาของเขาเนี่ยก็เลยถามว่าเฮ้ยทำไมทำแบบนี้อ่ะ ตอนนั้นเนี่ยลุงพบเขาแววตาเขาดูเป็นคนที่โกรธแค้นแล้วก็เครียดมาก
อืม
ก็ไม่ได้ตอบอะไรฮะแต่ว่าหลังจากนั้นนะเหตุการณ์หลังจากนั้นมาเนี่ย คุณลุงพบเริ่มเปลี่ยนไปครับ
อืม
เริ่มเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง
ครับ
เริ่มลอยเริ่มเดินมั่วซั่วแล้ว ภรรยาก็เลยพยายามที่จะดูแลเขาอะครับ
อืม
วันวันหนึ่งบางครั้งเนี่ยคุณลุงพบก็จะไปนั่งอยู่ที่เรือ
ครับ
นั่งเหมือนกับคิดว่าจะทำยังไงดีก็นั่งเครียดนั่งพูดกับตัวเองพูดคนเดียว
อ่า
แล้วคุณลุงพบก็มาเล่าให้กับภรรยาฟังครับอยู่บ่อยๆว่า เขาฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า
อยู่บนเรือตอนที่เขาออกเรือในฝันเนี่ยจะเห็นผู้หญิงคนนี้อยู่บนเรือแล้วมายืนชี้หน้าเขาตลอดเวลาเลย
อ่า อืม
คุณภรรยาของคุณลุงพบเนี่ยเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยแบบเฮ้ย เรื่องมันอาจจะไม่ดีแล้วก็เลย
ครับ
พยายามที่จะพาคุณลุงพบเนี่ยไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์
อ่า
อะไรต่างๆนานาหลังจากนั้นมามันเริ่มดีขึ้นครับคุณลุงพบไม่เคยพูดถึงเรื่องเหตุการณ์อันเนี้ยเหตุการณ์ฝันเนี่ยอีกเลย
อ่า
แต่อาการของเขาเหมือนกับว่ามันไม่ได้ดีขึ้นเลยครับกลับแย่ลงไปกว่าเก่าตอนนี้เริ่มเหมือนจะสื่อสารไม่รู้เรื่องแล้ว
อ่า ครับ
แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งเขา ภรรยาของเขาเนี่ยขึ้นไปหาคุณลุงพบเห็นคุณลุงพบนั่งอยู่บนเรือครับ
อ่า
นั่งอยู่บนตรงส่วนที่ตัด ส่วนที่เขาตัดออกไปอ่ะบนข้างหน้านั่งแบบนั่งคุดคู้อยู่
อ่า อ่า อ่าอ่า ตรงเสาแม่ย่านางอ่ะเรียกตรงนั้นแล้วกันเออ
ใช่ ใช่ครับ ภรรยาก็เลยแบบไปพาเข้าบ้านมา
อ่า
ถามว่าเป็นอะไรเขาก็ไม่ตอบครับ
อ่า
เอาไปไว้ในบ้านเนี่ยพอจนรุ่งเช้าตอนแรกก็นอนด้วยกันดีแหละครับแต่ว่ารุ่งเช้ามาเนี่ยภรรยาตื่นมาไม่เจอลุงพบ
อ่า อ่า
ก็ตามหากันทั่วบ้านเลยไม่เจอเว้ยไปไหน ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ๋อสงสัยอยู่ที่เรือแน่เลย
อ่า
ก็เลยไปตามหาที่เรือปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นครับคุณลุงพบผูกคอตายอยู่ที่ใต้พังงาเรือตัวเอง
เออเหรอ
ในสภาพแบบนั่ง
เอออันนั้นไม่ใช่เสากระดงเรือนะคุณผู้ชมผู้ฟังเสากระดงเรืออยู่ตรงกลางสูง
ใช่ครับเสากระโดงเรืออยู่ตรงกลาง
แต่นี่คือตรงหัวเรือที่เขาจะผูกผ้าสามสีไว้ที่นับถือเป็นแม่ย่านางอ่ะ
ใช่ครับ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นเรียกว่าอะไรก็เลยเรียกว่าตรงหัวเรือที่มีแม่ย่านางอยู่
ครับผม
แล้วลุงแกก็ไปผูกคอตายตรงพังงา
ใช่ครับตรงที่เป็นพังงาแบบ
เออ เออเออ
ในสภาพที่นั่งฮะ
ว้าย
ตอนนั้นเนี่ยภรรยาเขาก็คิดว่าเฮ้ยเออเขาคงเครียดหรือว่าอะไรแบบนี้แหละครับ
อืม
ก็เรื่องเนี้ยเรื่องการตายของคุณลุงพบเนี่ยมันก็
อืม
ไปถึงที่บ้านที่ภาคอีสาน
อืม อืม
ทางญาติทางฝั่งนู้นเขาก็ นัดกันฮะว่าจะมางานศพของคุณลุงพบเนี่ยที่ภาคใต้รวมตัวกันมาปุ๊บแต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนครับที่เขายังอยู่ที่บ้านนะฮะก็จะเป็นคุณยายอะไรแบบนี้เขามาไม่ได้ก็เขาก็จะอยู่แยกกัน
อืม อืม
หลังจากที่ ญาติมาถึงเนี่ยเขาก็ทำงานศพอะไรกันเสร็จเรียบร้อย
อืม
เขาต้องเอากระดูกของคุณลุงพบเนี่ยกลับไปบำเพ็ญกุศล
ครับ
อีกครั้งหนึ่งที่บ้านเกิด
ครับ
ฮะเหตุการณ์เนี้ยมันก็เกิดขึ้น เป็นเหตุการณ์อีกอย่างหนึ่งนะฮะเล็กๆน้อยๆก็คือคุณยายเนี่ยก่อนที่ ขบวน งานเนี้ยจะมาถึงขบวนที่กระดูกครับ
อืม
จะมาถึงคุณยายเขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาเคาะที่หัวนอนครับ
อืม ครับ
ซึ่งหัวนอนของเขาเนี่ยมันเป็นบ้านทรงสูง
อ่า
มันไม่มีใครมายืนเคาะได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันอยู่สูงมากเลยก็มาเคาะแบบ3 ครั้งปึ้งปึ้งปึ้ง
ครับ
แล้วก็เรียกว่าแม่ แม่3 ครั้งอันนี้ที่สิ่งที่คุณยายได้ยินแต่ว่าญาติที่อยู่หรือรวมด้วยตัวคุณอุ๋งอิงเองเนี่ยเขาก็อยู่ครับ
อืม ครับ
เขาได้ยินเสียงเคาะเหมือนกัน
อ่า
แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงเรียกมีแค่คุณยายคนเดียวเท่านั้นที่ได้ยินเสียงเรียกว่าแม่
อ่า อ่าอ่า
ก็ เหตุการณ์มันก็ผ่านไปครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ่า
แต่ว่าในคืนนั้นฮะอยู่ดีๆวัวมันก็ร้องกันโครมครามคือวัวอันนี้เป็นวัวของคุณลุงพบที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆตอนนี้มันโตแล้ว
อ่า อ่า
มันก็ร้องกันร้องกันเสร็จ สักพักมันเงียบพอมันเงียบแค่ประมาณ5
อืม
นาทีฮะขบวนที่เขาเอากระดูกของคุณลุงพบเนี่ยก็มาถึงบ้าน
อืม
ทุกอย่างก็เงียบไปหมด
ครับ
เขาก็เลยพูดถึงว่า คุณลุงพบเนี่ยน่าจะมาลา
อ่า
มาหาแม่แล้วก็สรุปกันด้วยว่า
อ่า
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสิ่งลี้ลับหรือเปล่าที่ทำให้คุณลุงอ่ะ ตัดสินใจทำแบบนั้น
หรืออาจจะเครียด
หรือเขาอาจจะเครียดมากๆจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นได้ครับผม
อืม อืมอืมอืม
คือเรื่องมันก็มีประมาณนี้ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกคือ มันก็โทษได้หมดนะครับเพราะว่าทุกคนมันมีผลกระทบกันหมด
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องของสถานการณ์มันเป็นเรื่องของคนมันเป็นเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องหยุดหมดนะตอนนั้นน่ะแต่
ครับ
เรื่องของคนมันหยุดไม่ได้ไง
ครับ
ชีวิตมันหยุดไม่ได้ไง
มันต้องเดินต่อทุกสิ่งทุกอย่างต้อง
เออ
ดำเนินต่อ
ใช่แต่พอทุกสิ่งทุกอย่างมันหยุดแต่ชีวิตมันต้องเดินต่อมันเดินต่อไม่ได้มันก็เลยต้องเกิดภาวะเครียด
ก็เห็นใจ ครับ
ผมว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้หมดแหละจะเป็นเรื่องลี้ลับก็ได้เรื่องเครียดก็ได้แต่ถ้า มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์แบบนี้แล้วปรากฏว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เขาเคารพนับถือไม่เข้าใจ
ครับ ครับ
ผมว่าอันนี้ก็เกินไป
<chuckles> ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
มันก็ต้องรู้สิว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ไม่ใช่ลำเดียวที่ มีผลกระทบเนี่ยเขามีผลกระทบกันทั้งโลก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมคือถ้าจะมองอย่างนั้นเนี่ยก็จะมองว่าโอ้โหดูแรงน้ำใจไปนะเขาก็อุตส่าห์กราบไหว้เขาอุตส่าห์นับถือบูชาอะไรอย่างนี้เนาะนะครับผมว่าเป็นเพราะภาวะเครียดแหละ
ครับ ครับ ใช่ครับมันก็คือกลายเป็นการเหมือนกับโทสะครับบันดาลโทสะใส่ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
เออ อืมอืม อืม
คือผมเข้าใจนะอารมณ์แบบคนเครียดขนาดนั้น
อืม เครียดสิเพราะว่ามัน
<chuckles> ครับ
ต้องใช้เงินน่ะ
ครับ
มันคือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะไม่มีใครตั้งตัวทันหรอกครับว่าไอเหตุการณ์ที่มันผ่านมานะตอนนั้นเนี่ย
ใช่
ผมว่าหลายคนไม่มีใครคิดหรอก
ใช่ครับ
มีแต่เรื่องแบบโอ้ยมีแต่ในหนัง ในโรคระบาดอะไรพวกนี้มันมีแต่ในหนัง
<chuckles> แล้วเป็นไง
มีจริงที่ไหนแล้ว
<chuckles>
มีก็นู่นโอ้โหมันห่างไกลตัว
ครับ
เผลอแป๊บเดียวเป็นไง
ครับ
แต่ทุกคนที่ เรามาอยู่กันถึงจุดนี้ได้นะตอนนี้ได้เนี่ย แข็งแกร่งมากนะ
ใช่ครับโอ้โหรอดมาได้สุดยอดจริงๆนะ
รอดมาได้นะเอาจริงๆในยุคแรกๆที่แบบเราเจอสถานการณ์
ครับ
แรกๆผมแค่ฟังข่าวว่า ก็ไข้หวัดจะกลัวอะไรกันวะ
อืมใช่
แต่พอเห็นข่าวแบบโอ้โหเฮ้ย คน ล้มหายตายจากกันไปแบบน่าตกใจมาก
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจทุกสิ่งทุกอย่างมันหยุดหมดมันชะลอหมดทุกประเทศปิดตัวเองหมด
ใช่ครับ ครับ
ไม่มีการเดินทางไม่มีอะไรกัน โหน่ากลัวมากช่วงนั้น
จริงขนาด
เครียดมาก
คนที่อยู่ในรอบๆตัวเราอ่ะ
เออ
เพื่อนขิงอ่ะใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยก็มีล้มล้มป่วยแล้วก็ล้มตายไป
อืม อืม
หลายคนอยู่นะ
เครียดมากนะตอนนั้นน่ะคือแบบไม่รู้เหมือนกันนะตอนนั้นน่ะ
ครับ
เราจะผ่านเรื่องนี้กันไปยังไงวะ
<chuckles>
เออ
โอ้โหถ้าพูดถึงตอนโควิดใช่ไหม
ใช่อะสิ
ตอนนั้นอะขิงแบบตอนนั้นที่ขิงทำฟรีแลนซ์
อืม
โอ้โหแบบ
ทุกคนเจ็บหมดแหละ
<laughs> คือแบบ
ทุกคนเจ็บหมด
เอื้อเลยอะ
เออนะครับทุกคนที่เห็นอยู่นี่คือแข็งแกร่งมากนะผ่านมาถึงจุดนี้ได้
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความหมาย
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีที่มาที่ไป
ครับ
ในเมื่อเรา ฝ่าฟันอุปสรรคน้อยใหญ่มาได้แล้วมาจนถึงจุดจุดหนึ่งผมว่า ชีวิตมันก็ต้อง สู้ต่อไปอ่ะ
ครับ
ไม่ว่าครั้งหน้ามันจะเกิดอุปสรรคอะไรไม่ว่าครั้งหน้ามันจะมีเหตุการณ์อะไร เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้
ใช่ครับ
เออนะครับนี่คือเรื่องจากเมล
ครับ
ที่คุณผู้ชมผู้ฟังส่งเข้ามาที่
ครับ
theghostradiothailand@gmail.com
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่า ถูกใจคน รู้ใจแมว